ตลิดไปเที่ยวไหนมานะ ดูท่าทางน้องมีความสุขมากๆเลยค่ะ บินกลับมาถึงเกาหลีปุ๊บนะ เธอก็มีการมาอัปเดตรูปภาพใหม่ๆให้กับบลิงได้ดูกันปั๊บกันเลยทีเดียว เป็นภาพสวยๆค่ะ ตอนที่เธออยู่ที่ฝรั่งเศสออกไปเดินเล่นในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของปารีส ห่างออกไปประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรได้นะคะ มีชื่อว่า Giverny ค่ะ ซึ่งก็เป็นสถานที่แห่งความประทับใจที่โมเน่นะคะ เขาเป็นจิตรกรคนสำคัญของฝรั่งเศสในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ เขาค่ะเลือกปลูกบ้านที่นั่น แล้วก็รังสรรค์ผลงานเป็นที่ประทับใจนะคะ ให้กับผู้คนทั่วโลกจวบจนวันสุดท้ายของชีวิตก็คือเขาอยู่ที่นี่อะค่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็เห็นเจ้าแชงค่ะ ก็เคยแวะไปเที่ยวที่นั่นมาด้วยเหมือนกัน แล้วก็มีหลายคนค่ะ เอ๊ะ ชักสงสัยอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าน้องลิซ่าค่ะจะไปที่นั่นเนี่ยมาด้วยหรือเปล่า นั่นก็คืออีกที่หนึ่งนะคะ ก็เป็น Official Universal by หนึ่งแปดศูนย์สาม ค่ะ ซึ่งก็เป็นแบรนด์เกี่ยวกับความงามที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับน้ำหอมแล้วก็เครื่องสำอางค่ะ ที่กลายเป็นสัญลักษณ์แล้วก็เป็นที่นิยมยอมรับควบคู่กันไปกับศิลปะการใช้ชีวิตของชาวฝรั่งเศสเขานะคะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งในอาณาจักรในเครือ LVMH ซะด้วยหรือว่าบอสเฟเดริกค่ะจะพาน้องลิซ่าไปเที่ยวที่นั่น แถมน้องลิซ่าค่ะก็ยังกลับมาโพสต์เกี่ยวกับน้ำหอมของทางซีลีนอีกต่างหากนะคะ หรือว่านี่ที่เขาลือๆกันค่ะว่าน้องลิซ่าเธอจะผันตัวไปเป็นแม่ค้า นี่ก็อาจจะเป็นการไปดูงานล่วงหน้าก็เป็นได้นะคะคุณผู้ชม แต่ใดๆก็คือค่ะภาพของน้องลิซ่าที่ถ่ายออกมาก็คือสวยเนาะบรรยากาศก็แหมน่าไปเดินเล่นมากๆนะคะ ตอนที่เธออยู่ที่ฝรั่งเศสก็คือดู happy ดูชิลสุดๆกันไปเลย รวมถึงทางด้านพี่จีซูเองก็ด้วยค่ะ คนสวยก็มาลงรูปภาพนะที่ออกไปเดินเล่นที่ฝรั่งเศสออกมาให้กับบลิงได้ดูกันเยอะเลยอยู่เหมือนกันนะคะอ่ะแอดก็เอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันค่ะ สาวๆแบล็คพิงค์มีความเคลื่อนไหวประมาณนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า